ครับ เรามาอยู่กันที่หน้าร้านการ์ดแคปิตอล สนามเหย้าของขวัญใจมหาชน ทีมนิปปอน ใน World Tour เมื่อ 4 ปีก่อนพวกเขาพลาดอย่างน่าเสียดาย โอ้ประตูร้านเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ใครมาใครมา
Hi everybody.
เอ๊ะใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
นายเป็นใครอ่ะ
อ๋อ ทุกท่านนินจามาสเตอร์ผู้นี้ปลาบปลื้มกับคำอวยพรเหลือเกิน
โอ้นักสู้นินจามาสเตอร์เองเหรอเนี่ย
เฮ้ย แบบนี้ก็รู้ตัวจริงหมดนะสิ แล้วที่สำคัญ
นั่นสิครับอีกสองคนล่ะ เกรเปอร์เจ้าสังเวียนนักสู้ชินโดไลฟ์กับนักศึกษาสุดแกร่งนักสู้นิตาชินเอมอนล่ะครับ
ค่ะ คือเรื่องนั้น
การทดลองของริวสุ จะเริ่มในคืนวันจันทร์คันสอน
โอ้ ของแบบนี้ไม่ลำยองก็ไม่รู้
ซึ่งก็คือคืนนี้แหละอาจารย์ก็เลยลงแข่งรอบชิงกับเราด้วยไม่ได้ แต่ถ้า มันเป็นการทดลองที่อันตรายเหมือนที่เอสกาบอกจริงๆแล้วก็
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ต้องแก้เป็นไม่ลองก็ไม่รู้สิ เล่นคนเดียวมันไม่ฮาโอ้ไม่แก้ให้เลย
มาร์ค ฉันกับอาจารย์จะไปแข่งรอบชิง แต่ว่าอาจจะไปสายหน่อยนะ
รอบชิงก็สำคัญเรื่องอาจารย์ก็สำคัญ มันแน่อยู่แล้ว คือเรื่องนั้น
คือเรื่องนั้นเหรอ
เป็นความลับขอรับนิน
ดูเหมือนทีมนิปปอนจะกำลังอยู่ระหว่างฝึกพิเศษครับ
การทดลองอัญเชิญยูนิต ถ้าทำสำเร็จทั้งโลกจะกลายเป็นพยาน ถึงการมีอยู่ของดาวเค เอ้า จงเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นความจริง
ได้เดี๋ยวก่อนอาจารย์ทัศยา
何のためにここへ来たの、命へと問う声。何のために明日へ行くの、今のイメージ声。
Cardfight Vanguard Shinemon อาร์ค
晴天の霹靂のように始まりは予感の外で、定めの糸絡む鼓動、心は高ぶるよ。 Someday それが今日でサタデー選ぶカード、他人のせいになんてできない、たとえ窮地でも Stand up。
รีมายที่ 23 ดวลเดือดศิษย์อาจารย์
พูดเป็นแต่ทำไม่ได้ทำไม่ได้หรือไงเนี่ย เกียร์โครนิเคิลไง การ์ดของ clan นั่นโผล่มาจริงๆนะ ไม่มีใครเคยเห็น clan นั่นก่อนรอบชิงของเอเชียเซอร์กิต จะบอกว่าชินโดไรฟ์วาดการ์ดนั้นขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอ ฝ่ายจัดงานก็ไม่ได้ค้านด้วยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นมันคืออะไรล่ะ ฮะ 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 ศูนย์วิจัยริวสุมีบารมีขนาดนั้นเลยเหรอ
มาอยู่ที่นี่มันจะดีเหรอครับ คุณชิเนมอน วันนี้เป็นรอบชิงของเอเชียเซอร์กิตนะครับ
ไหนนายบอกว่าอยากไปดูยังไงล่ะ
ก็วันนี้ ผมติดงานสำคัญนี่
ฉันไม่เคยถามนายอย่างจริงจังมาก่อนเลยนี่นะ ทำไมถึงมาทำงานที่นี่กันล่ะ แล้วไม่เรียนม.ปลายต่อเหรอ
คุณชินเอมอนก็เห็นกับตาแล้วนี่ครับ
ดาวเครมีอยู่จริง สินะ
แวนการ์ดเลยไม่ใช่แค่การ์ดเกม แต่เชื่อมไปถึงดาวเคราะห์ที่ชื่อเคร เพราะฉะนั้นแล้ว
โทษทีที่มาช้าไปหน่อย โครโนไม่ยอมตื่นนะ
อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะถามให้รู้เรื่อง
ถ้าชนะก็จะบีบคอให้ฉันพูดอย่างนั้นสินะ
แต่การทดลองกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
การทดลองเหรอ
ถ้าจะสู้กันไปสู้ที่อื่นก็ได้นี่
แต่ว่า
ไปได้แล้วชินามอน
อ๋อเออ
คือป้า
ถ้ารั้งตัวเขาไว้จนถึงกลางคืนได้ก็จะดีมากๆเลย
เชื่อใจชินโดไรส์จังนะคะ
เขาเป็นเพื่อนของฉันนะ
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เหรอ เหมือนใครสื่อรุกานั่นเหรอ
เก่าแก่กว่านั้นอีก เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเพิ่งเริ่มเล่นแวนการ์ดนะ
ก็เลยมาช่วยงานเขาอย่างนั้นเหรอครับอาจารย์
เออ แล้วก็เคยเกิดเรื่องใหญ่โตด้วย
ฮะ
ที่อยากถามน่ะคือเรื่องนั้นใช่ไหมล่ะ Stand up
Stand up
Vanguard
Vanguard อ๋อ โนวาเกรปเปอร์เหรอ
ใช้ deck อื่นจะไปชนะได้ยังไงกันเล่า
เฮ้ย
Ride เป็น Fusing Striker skill ของ Fusing Striker
เพิ่มพลังของ front trigger ขึ้น 5,000 ใช่ไหม
ถูกต้องเลย จากนั้น Call Fusing Striker อีกใบ ผลของ Front Trigger เพิ่มอีก 5,000 ต่อด้วย Call Silver Fist เจ้านี่ก็เพิ่มให้ front อีก 5,000
รวมแล้วก็เพิ่ม 15,000 แต่ถ้าไม่เจอ front trigger มันก็เสียเปล่านะ
ฮะ เรดอร์เมคานิกโจมตีแวนการ์ด
ออกมาฟอสฟอรัสแห่งแสงเฉลิมฉลอง
เลือกป้องกันก่อนจะไปลุ้นกับ trigger สินะ
ผมรู้จักสไตล์ของอาจารย์ดีนะไม่ต้องห่วงหรอก
ถ้างั้นต่อไป ตัวฉันโจมตีแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
Drive Check Front Trigger
รวมกับ 15,000 เมื่อกี้นี้ แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น 25,000 เลยสินะ
โอ้
Damage check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Vanguard
เพิ่มแค่10,000เดียวไม่ช่วยหรอกนะ ให้ Silver Fist Boost Fusing Striker โจมตี ถึง turn นายแล้ว
อาจารย์ ที่ว่าการระเบิดที่ยูมิกาตะเกะเมื่อ2 ปีก่อนไม่ได้เกิดจากอุกกาบาตน่ะ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็ เรื่องแบบเดียวกัน ก็เกิดขึ้นทั่วโลกมาโดยตลอด มีคนเจอหายนะ ปีศาจมังกร ภูตพรายเหมือนออกมา จากตำนานไม่มีผิดเลยอะ
ปรากฏการณ์จากการที่โลกกับเครซ้อนทับกัน รู้สึกคิดว่าถ้าใช้ Imaginary Score จากตัว fighter จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ขึ้นเองได้
คุณป้า เอ๊ะ คุณป้า ฮะ อืม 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 คุณพ่อ ไม่อยู่ นี่ ฮะ ร้องไห้อีกแล้วเหรอ ทำไมล่ะ ว้าว
มีแค่อาคารหลังนี้ ที่ปิดกั้นสัญญาณจากภายนอกโดยสิ้นเชิงครับ
น่าสงสัยขั้นสูงสุดเลยสินะ
เชิญครับผมจะคอยดูต้นทางให้
<laughs> มาสิ มาเลย <laughs> ว้าว
เฮ้ย
นี่เธอคือลูกชายของชินโดไรฟ์ โครโนคุงสินะ
มันเกิดอะไรขึ้น ใครพยายามทำการอัญเชิญ ฮะ
เธอคือเมียวจินริวสุสินะ
คุณมิชิมะ พอได้แล้ว คุณฮิมิโนะเอสกาสินะ
ค่ะอดีตไอดอลสาวประธานของร้านแฟรนไชส์การ์ดช็อปเอสกาฮิบิโนะเอสกาเองค่ะ คือว่าฉันน่ะได้ยินมาว่ามี clan ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนเลยอยากได้มาใช้บ้างนะคะ
ประตูมิติมีร่องรอยการเปิดจริงๆครับ
แต่ไม่มีใครสู้อยู่แถวนี้นี่
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
อ๋อขออภัย ว่าแต่ พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ดูเหมือนว่าการทดลองอัญเชิญ unit จะเป็นเรื่องจริงสินะ ผู้คนที่รักในแวนการ์ดจะไม่ยอมรับแผนชั่วๆของเธอหรอก
ไร โพมิทิอุสแห่งแสงเรืองระบำ ออกมาฟอสฟอรัสแห่งแสงเฉลิมฉลองเดน่าแห่งแสงจันทร์ ลุยแล้วนะอาจารย์
ไม่ป้องกัน
Drive check critical ส่งพลังให้ฟอสฟอรัส critical ให้ vanguard เอาไป2 damage
Damage check Front trigger แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น 10,000
ให้ไดอาน่า boost แล้วฟอสฟอรัส โจมตีฟิลซิงสไตรเกอร์ที่เป็น rear guard skill ของฟอสฟอรัสทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 5,000
โห จัดการ rear guard ก่อน เพื่อจะลดผลจาก front trigger อย่างนั้นสินะ แต่ว่า มันน่ะ
ป้องกันด้วยเหรอเนี่ย
ที่เล็งอยู่ก็คือ skill ของไดอาน่าแห่งแสงจันทร์สิท่า ไม่ยอมให้ได้ Imaginary Gift ง่ายๆหรอก เท่านี้ turn หน้า ก็เรียกวาลแคริออนออกมาไม่ได้แล้ว
นี่อาจารย์ คิดจะโค่นผมจริงๆสินะเนี่ย การทดลองของริวสุมันสำคัญขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ
ด้วยการใช้ประตูมิติ การเชื่อมไปยังดาวเครก็จะเสถียร จะไม่มี การระเบิดอีกแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนตายเยอะแยะเลยนะอาจารย์
เป็นการแลกที่คุ้มค่า ที่ทำไปก็เพื่อโลก
ถ้าพวก unit บนดาวเครมีอยู่จริง ก็จะกลายเป็นอาวุธร้ายแรง กลายเป็นเครื่องมือ ให้พวกเธอใช้ครองโลก
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เห็นพวกเราเป็นวายร้ายไปซะแล้ว
เป้าหมายของพวกเรา คือการช่วยโลกด้วยวิทยาการของเครที่ล้ำหน้ากว่ามาก ถ้าใช้วิทยาการพวกนั้น ก็อาจจะหยุดโรคร้ายหรือสงครามบนโลกเราได้
ว่าไงนะ
เรื่องน่าเศร้า จะหายไปจากโลกของเราครับ
กำปั้นของมันประหนึ่งเทพเจ้า มีวรยุทธ์สูงสุดในดินแดนเคร มังกรหมัดวรยุทธ์ God Hand Dragon Imaginary Gift Accel 2 Call Burst Riser ลง Accel Circle จากนั้นขยับเครดาวเมคานิก Call Fusing Striker
skill ของ God Hand เพิ่มพลังให้ front trigger 10,000 รวมแล้วก็จะเป็น
ต่อ front trigger หนึ่งใบที่เปิดเจอ unit ทุกใบในแถวหน้า จะได้พลังเพิ่ม 35,000
นี่คือต่อหนึ่งใบงั้นเหรอ
จงดูพลังที่แท้จริงของ God Hand Dragon skill ทำงาน Stand Burst Riser God Hand Dragon ได้เพิ่ม1 Drive ด้วย skill
ไม่ป้องกัน
Triple Drive First Check Second Check Front Trigger แถวหน้าทั้งหมดพลังเพิ่มขึ้น 35,000 Third Check
รวม2ใบเพิ่มขึ้น70,000ได้เหรอ
โอ้ ไปเลย Fusing Striker Burst Riser
5 damage แล้ว
ในสนามยังเหลือ Fusing Striker อีกใบ ให้เคลียร์ดอล Mechanic boost พลัง 87,000 ถ้าไม่มี Perfect Guard ก็แพ้ไปซะ ความสิ้นหวังเขียนอยู่เต็มหน้าเลยนะ แต่ชินเนมอน ความสิ้นหวังของจริงไม่ใช่แบบนั้นหรอก
อาจารย์
ฉันเคยทิ้งหนทางของ Vanguard Fighter ยอมแตกหักกับเพื่อน เพื่อได้ไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับผู้หญิงที่ตัวเองรัก แต่ว่าผู้หญิงคนนั้น
เรื่องภรรยาของอาจารย์เนี่ย ผมเสียใจด้วยจริงๆนะครับ
ไม่ใช่แค่โทคิมิ ทำไมพ่อแม่ของมิสกิถึงต้องเจออะไรแบบนั้นด้วยนะ ถ้าไม่ทำอะไรเลย ทั้งฉันแล้วก็มิซากิ ก็จะต้องเจอแต่ความสิ้นหวัง นี่เป็นสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่ที่ดาวเครจะช่วยได้อย่างนั้นเหรอครับ
ที่นั่นถือเป็นโลกใบใหม่ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าดาวห่วยๆนี่ ฉันอยากมอบอนาคต ที่ดีกว่านี้ให้กับโครโนกับมิซากิ คงจบกัน แค่นี้แหละนะ
Damage check
Heal Trigger อย่างนั้นเหรอ
ฟื้นฟู1 damage ยังไม่จบหรอกนะครับ Stand and Draw
แต่ว่านาย เรียกวาลคิริออนออกมาไม่ได้เหรอ
ไร
การ์ดนั่นมัน
ในทุกความมืดจะมีแสงหนึ่งสาดส่องเสมอถึงจะเลือนรางแค่ไหนพวกเราก็จะอ่านชะตาและขับขานให้จงได้ จุติ เทพแสงผู้สร้างฟ้ายูเรนัส Imaginary Gift Wash One
ใบแรกมาแล้วสินะ
ขอแอตลาสแห่งทรงกลมฟ้าสวรรค์ skill ทำงาน ได้แล้ว Imaginary Gift
เพิ่งจะใบที่สอง ยังไม่พอหรอก
ไฟโนเมลัสแห่งกลุ่มดาวสองใบ ดีเคแห่งสัจจวิถี
ดีเค
skill คือดูการ์ด7ใบบนของกอง ถ้ามีกวีดวงดาว2ใบขึ้นไปจะได้ Imaginary Gift
โอกาสเจอจะสักเท่าไรกันเชียว แอสเทรอสดราก้อนอย่างนั้นเหรอ
ได้แล้ว Imaginary Gift skill ของเทพแสงผู้สร้างฟ้ายูเรนัสทำงาน
ว่าไงนะ
ยูเรนัสใบใบของผมนะ ใช้ front แค่3ใบก็เปิดแดนดาราได้ Circle Shift เปิดแดนดารา จงระบายสีจินตนาการไร้ที่สิ้นสุดเทพพิทักษ์แห่งกวีดวงดาว เทพยักษ์แห่งโลกอันไกลโพ้นวาลเคริออน ผมดาบแห่งแสงจงปัดเป่าความมืด เย้
เรียกวาลเคริออนออกมาได้จากศูนย์ เป็นความต้องการของดาวเครหรือยังไง
ผิดแล้วล่ะ เพราะการ์ดใหม่ที่เอสกาให้มา มันก็แค่นั้นเอง
ไม่ใช่ ดาวเครมีอยู่จริง เพราะฉะนั้น
มีอยู่จริงและจะทำไมกันล่ะครับอาจารย์ ดาวเครมันจะมีจริงหรือไม่จริงน่ะ มันก็อยู่ในจินตนาการของพวกเรามาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเป็นจินตนาการ ที่ใช้ระบายทับ ความเป็นจริงห่วยๆนี่ได้ อาจารย์สอนเรื่องนี้ ให้ผมรู้ด้วยแวนการ์ดไม่ใช่หรือไงกัน เฮ้ย วอลเคริออนโซเดียตเบลเซอร์ วินได
Critical 2 damage เหรอ Damage check
อาจารย์
<laughs>
<laughs> แวนการ์ดนี่มันสนุกจริงๆด้วยนะ แค่ unit ใบเดียว ก็ทำให้เก่งขึ้นได้ขนาดนี้ ใช้จินตนาการระบายทับความจริงสินะ
<laughs> ทีนี้บอกผมได้แล้วเป้าหมายของผู้อาจารย์คืออะไรกันแน่ล่ะครับ
เราไปหาริวสู่กันเถอะ ฟังจากปากหมอนั่นจะดีที่สุด
อะ ฮ่าฮ่า คุณพ่อ
เอสกา
มาถึงก่อนเริ่มการทดลองจริงๆด้วยนะ
光の差す方を目指せ、奇跡はそこにある。無限の可能性秘めてる僕ら何にだってなれるんだ。せかす心が見せてくる夢、空も飛べるような気がする。時に絶体絶命のピンチが僕らを試すけど、運じゃなくて運命を信じていく切り札、諦めなきゃ負けはない。誰に何を言われたって振り返ることなく走り続けるよ。ずっと前だけ見据えてセットファイト、掴み取るんだ未来、始まる僕らの歌。
ช่วงแนะนำการ์ดภายใน 30 วินาที การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ คือคู่หูใบใหม่ของคุณชิเนมอน เทพแสงผู้สร้างฟ้ายูเรนัส ใบนี้ไม่เหมือนยูเรนัสใบเก่าหรือแอสเทรออสดราก้อนเมื่อ soul blast unit ที่เกรดรวมกันได้ 5 ขึ้นไป จะสามารถเปิดแดนดารา และเรียกวาคลิออนได้ด้วย Imaginary Gift แค่ 3 ใบ แถมยูเรนัสก็ยังมี skill ไม้ตายด้วยนะ ก็มีอยู่แหละ <laughs> แต่วันนี้หมดเวลาซะแล้ว เธอเองก็ ride The Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ
Shinemon ห้ามหยุดการทดลองของริวสูเด็ดขาดนะ
มาร์คทำไมล่ะ
ถ้าเรียก unit ของเครออกมาได้จริง ก็แปลว่าเรียกสาวๆในการ์ดออกมาได้ด้วย
ว่าเฮ้ยว่าไงนะ ทั้งโลเซนเมกัสอิมพีเรียลดอเตอร์ก็ได้เหรอ
ก็จะมาเป็นเจ้าสาวให้หมดเลย
โห Shinemon คงอยากแต่งงานกับ unit หรอกเหรอเนี่ย
มิคุรุจัง ถ้าจะเรียก unit ออกมาน่ะฉันขอ
คงไม่พูดว่าขอเป็นวันแคริออนหรอกใช่ไหม
เพื่อ
อ่ะเฮือกกันแปลว่าอะไรยะ
ในความจริงไม่มีใครอุทานว่าอาเฮือกหรอกนะ